เห็นมีบางกลุ่มไปกรีดการ์ดเรียกพิธาว่านายกพิธานายกพิธา อย่างนี้ ผมบอกก่อนนะครับผมไม่ได้อิจฉาเขานะแต่ว่าผมก็ขำแอบขำอยู่ว่าเฮ้ยมันจะมีคำว่าว่าวตามมาไหมหรือมันจะมีคำว่ารถแห่ตามมาไหมซึ่งโดยปกติทั่วไปแล้วเขาก็จะไม่เรียกใครที่ยังไม่ได้เป็นตำแหน่งใดๆแบบนั้นว่าเป็นนายกเอ่ยเป็นนายเป็นเพราะนายกมีแค่คนเดียวก็คือนายกเศรษฐา เหมือนนายกท่านอื่นๆ ในรอบอื่นๆเขาก็เป็นนายกเป็นทีละรอบทีละรอบทีละรอบไปคนที่ไม่ได้เป็นนายก ก็คือ อย่างพิธาอย่างเงี้ยยังไม่ได้เป็นนายกแทนที่จะเป็นคนโต้ตอบกลับคืนไปบอกแฟนคลับตัวเองว่า ผมยังไม่ได้เป็นนายกนะแต่กลับไปบอกว่า นายกพิธาจะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้น ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกนะ หลายคนก็บอกว่าพิธาก็พิธาโดนปล้นไป จะบอกว่าพิธาไม่ได้ถูกปล้นนะครับ พิธาไม่เคยเป็นนายกแม้แต่วันเดียว แล้วไม่เคยถูกยึดอำนาจเหมือนนายกทักษิณหรือนายกยิ่งลักษณ์ จึงไม่ใช่การถูกปล้นครับ การปล้นก็คือการแย่งอำนาจออกไปที่เขามีตำแหน่งแล้วก็ถูกปล้นไปแล้วก็ไปแต่งตั้งกลุ่มใหม่ ซึ่งไม่ได้อยู่ในรูปแบบเดิมใช้อำนาจพิเศษใช้กฎหมายพิเศษ แต่พิธาไม่ได้เป็นอย่างนั้นไงไม่ได้ถูกปล้น แล้วพิธาถูกแย่งอ่ะ จริงครับ อันนี้ผมบอก 100% พิธาถูกแย่ง ก็การเลือกตั้งมันคือการแย่งกัน การเลือกตั้งทุกที่ทุกประเทศทั่วโลกระบอบประชาธิปไตยมันคือการแย่ง แล้วแย่งและใครได้มา คนนั้นก็สรุปไปแล้ว คือการแย่งไงถูกต้องเลยถูกแย่ง ประยุทธ์ก็โดนแย่งประวิตรก็โดนแย่งอนุทินก็โดนแย่ง ทุกคน ต้องแข่งแย่งแข่งขันกันสสในเขตเขาก็เลือกตั้งเขาก็แข่งกันเขาก็แย่งกันเหมือนกันครับ ถ้าเปิดสสในเขตใครไม่ได้เป็นสสแล้วสอบตก เดินไปเดินมาถูกเขาเรียกว่าท่านสสไปไหนมาไหน มันก็จะรู้สึกตะขิด ตะขวงในใจที่ฉันไม่ได้เป็นสสแต่ถูกเรียกว่าสส ถ้าอย่างนั้น ถ้าจะ กล่าวว่าเรียกว่าพิธาเป็นนายกได้ก็เรียกอนุทินเป็นนายกได้เหมือนกัน เรียกประวิตรประยุทธ์เป็นนายกได้หมดใครที่เป็นแคนดิเดตนายกของพรรคไหนเรียกได้หมดคุณชัยเกษมเนี่ยคุณอุ๊งอิ๊งเรียกเป็นนายกได้หมด ก็แต่ถ้าเผื่อเขามีมารยาท ถ้าไปเรียกนายกอุ๊งอิ๊งอ๋อไม่ใช่ ไม่ได้เป็นนายกนะท่านนายกเศรษฐาเป็นนายกอยู่ปัจจุบันไปเรียกอย่างนี้ไม่ได้ เพราะยังไม่ถึงเวลายังไม่ใช่ตำแหน่งของเขาในปัจจุบัน ท่านนายกชัยเกษมเขาก็ปฏิเสธแน่นอน ท่านนายกอนุทินเขาก็ปฏิเสธแน่นอนเพราะเขาไม่ได้เป็นนายก เขาเป็นรัฐมนตรี มันต่างกันครับแต่เรียกนายกพิธาเอา ตัวเองได้เข้ามา จะได้เป็นผู้นำฝ่ายค้าน ซึ่งแบบพูดจาแบบมั่นอกมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยคือนายก คนที่30แบบ เป็น 29.5 ไปก่อนแล้วก็30เนี่ยเป็นของคุณเศรษฐาแล้ว แล้วก็ยังวางสเต็ปไว้อีกล่วงหน้าไว้ รอบหน้าสัญญาว่าจะมาเป็นนายก คนที่31ว่าที่ ถ้าเติมว่าที่เข้าไปก็ยังพอฟัง ใช้คำว่าว่าที่ก็ยังพอฟัง นี่ไม่ได้อิจฉานะนี่สอนบอกจริงๆเลยว่าการที่ใครบางคนถ้าบอกว่าเรียกเราว่าเป็นนายกทั้งที่เรายังไม่ได้เป็น แทนที่ว่าคนที่ถูกเรียกอย่างพิธานั้น จะบอกกับแฟนคลับไปว่ายังไม่ถึงเวลาของตัวเอง แต่เนี่ย ตอบ แบบมั่นอกมั่นใจชอบด้วยซ้ำไปมีความสุขด้วยซ้ำไปที่คนอื่นเรียกตัวเองว่านายก ซึ่งมันเป็นอะไรที่แปลก ไหนล่ะครับรูปแบบ ในนี่คือวิธีการของคนรุ่นใหม่ที่แบบว่า สะกดจิตตัวเอง แล้วก็สร้างวาทกรรม แล้วก็จะสร้างความขัดแย้งและความเกลียดชังฝังจิตฝังใจตัวเองไปอย่างนี้แล้วก็จะหาวิธีการทำลายคนรุ่นเก่าเพื่อคนรุ่นใหม่มา แต่ละคนก็จะมีแนวความคิดอย่างนั้น อะไรก็ คนรุ่นใหม่ใช้คำว่าคนรุ่นใหม่เปลืองไป ซึ่งก็ไม่ใช่ว่าคนรุ่นใหม่ทุกคนน่ะเขาจะชอบแบบที่พิธาเป็นนะ ไม่ใช่ว่าคนรุ่นใหม่เขาจะแบบว่าต้องไปเรียกนายกพิธานายกพิธาตามคนอื่นๆนะ ในความเป็นจริงก็คือความเป็นจริงในปัจจุบัน ดูเขาสิทำงานให้ดีก่อนเถอะแล้วค่อย ถึงเวลาที่เหมาะสมเป็นไม่มีใครว่า แล้วถ้าพิธาได้เป็นนายกจริงๆในอนาคต อ้าวแล้วมีคนอื่นเรียกแคนดิเดตนายกของพรรคอื่นว่าท่านนายกในช่วงที่พิธาเป็นนายก หรือตะโกนเรียกไอ้นายกส้มว่าวตอนพิธาเดินไปไหนมาไหนตอนพิธาเป็นนายก พิธาก็คงจะรู้สึกแปลกๆหรือเรียกคนอื่นทับว่าเป็นนายกตำแหน่งตัวเองพิธาก็คงจะเข้าใจ นี่แหละครับวุฒิภาวะความเป็นผู้นำไม่มี